สวัสดีค่ะ มาดูเฉลยการบ้านนะคะ ทราบข่าวมาว่านักเรียนไม่ค่อยเข้าใจการคูณเศษส่วนนะ การบ้านในวันนี้ที่ครูให้นักเรียนมีทั้งหมด 4 ข้อ มาดูข้อที่ 1 นะคะลูก เศษ3ส่วน7เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนปากกา ความเข้มของปากกาสักแป๊บหนึ่ง เศษ3ส่วน7คูณกับ 49 การคูณเศษส่วน ข้อ 1 นะคะ นักเรียนดูนะ เศษ3ส่วน7ก็คือเศษส่วน 49 ก็คือจำนวนเต็มนะคะ เราจะนำเศษคูณเศษนะ 3 คูณกับ 49 ขีดยาวๆ ส่วนด้วย 7 จากนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งนำ3ไปคูณ 49 นะคะ ให้นักเรียนมองดูก่อนว่า 3 กับ 47 2 ตัวนี้สามารถตัดทอนได้ไหม การตัดทอนก็คือการหารนั่นเอง แล้วมาดู 49 กับ 7 สามารถตัดทอนได้ไหม เมื่อนักเรียนมองดูแล้วนักเรียนเห็นว่า 7 กับ 49 สามารถตัดทอนให้น้อยลงได้ นั่นครูใช้แม่ 7 นะ 7 อะไรได้ 7 7 1 เป็น 7 7 อะไรได้ 49 7 7 49 เศษส่วนของเราก็จะเขียนได้ว่า เศษคูณกับเศษ นั่นก็คือ 3 คูณ 7 ขีดยาวๆ ส่วนด้วย 1 เห็นไหมตัวส่วนของเราเหลือแค่เลข 1 ตัวเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มาคูณ 3 7 21 ส่วน 1 เวลาที่นักเรียนตอบนะ เราจะไม่ตอบว่าส่วน 1 เราจะตอบว่า 21 เลยนะคะ ฉะนั้นข้อที่ 1 เราก็จะตอบว่า ตอบได้เลยค่ะ ข้อ 1 ข้อ 1 ตอบ 21 ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ของเราโจทย์บอกว่า เศษ2ส่วน5คูณกับจำนวนเต็มก็คือคูณกับ 20 เช่นเคยค่ะ นักเรียนก็นำเศษ ตัวนี้เศษคูณเศษ 2 คูณกับ 20 ขีดยาวๆ ส่วนด้วย 5 จากนั้นอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งนำ2คูณกับ 20 ให้นักเรียนสังเกตก่อนว่า 2 สามารถตัดทอนกับ 5 ได้ไหม มีแม่ 2 อะไรได้ 5 มีไหม ไม่มี จากนั้นมาดู 20 กับ 5 สามารถหารต่ออีกได้ไหม ได้ค่ะ แม่ 5 นั่นเอง 5 อะไรได้ 5 5 1 เป็น 5 5 อะไรได้ 20 5 4 20 เราก็มาตอบเลยนะคะ เศษคูณกับเศษ 2 คูณกับ 4 จากนั้นก็ส่วนยาวๆ ตัวส่วนของเราเหลือแค่ 1 เราก็จะมาตอบ 2 4 เป็น 8 ส่วน 1 แต่เราจะไม่ตอบ 8 ส่วน 1 นะคะ เวลาตอบเราก็ตอบแค่ 8 เฉยๆ ตอบ 8 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าเศษ3ส่วน14 คูณกับเศษ7ส่วน9 เช่นเคยนะคะ นำเศษคูณกับเศษ ส่วนคูณกับส่วน 3 คูณ 7 ขีดยาวๆ 14 คูณกับ 9 จากนั้นนักเรียนอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งบอกว่า 7 3 21 และนำ14 ไปคูณ 9 เรามาดูก่อน ดูทีละคู่ 3 กับ 14 ตัดทอนได้ไหม หรือไม่ก็มาดูว่า 7 กับ 14 ตัดทอนได้ไหม หรือดูสลับคู่ได้ 3 กับ 9 ตัดได้ไหม 7 กับ 9 ตัดทอนได้ไหม เมื่อนักเรียนพิจารณาดูแล้ว นักเรียนจะเห็นว่ามีค่ะ แม่ 3 3 อะไรได้ 3 3 1 เป็น 3 3 อะไรได้ 9 3 3 เป็น 9 จากนั้นเรามาตัดอีก 7 อะไรได้ 7 7 1 เป็น 7 7 อะไรได้ 14 7 2 14 เราก็เท่ากับนะคะ นำเศษคูณกับเศษ 1 คูณ 1 ได้ 1 ส่วน นำส่วนคือ 2 คูณกับ 3 2 คูณ 3 ได้ 6 เศษ1ส่วน6ก็คือคำตอบเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะ เพราะเศษ1ส่วน6เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ฉะนั้นเรามาตอบได้เลย ตอบเศษ1ส่วน6ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะ เศษ16ส่วน35 เอาใหม่นะคะ เศษ16ส่วน55 คูณกับเศษ11ส่วน24นำเศษคูณกับเศษ16คูณ11ขีดยาวๆ ส่วนด้วย55คูณ24และนักเรียนมองดูให้ดีค่ะ ว่ามีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนได้ นักเรียนมองดูตรงนี้นะ มองเห็นแล้ว ปึ๊บ คู่ 11 นั่นเอง 11 กับ 55 11 อะไรได้ 11 11 1 11 อะไรได้ 55 11 5 จากนั้นมาดู 16 กับ 24 ตัวนี้นะ มีแม่สุดคูณไหนบ้างที่สามารถตัดทอน 16 กับ 24 ได้ มีค่ะ บางคนบอกว่า ใช้แม่ 6 แม่ 4 ได้ค่ะ 4 อะไรได้ 16 4 4 16 4 อะไรได้ 24 4 6 24 เสร็จแล้วมองเห็นอีก เอ๊ะ 4 กับ 6 สามารถตัดทอนได้อีกนะ บางคนบอกว่าตัดได้อย่างไร มันเป็นเลขคู่ เราใช้ 2 หารนะ 2 อะไรได้ 4 2 2 เป็น 4 2 อะไรได้ 6 2 3 เป็น 6 จากนั้นเราก็มาตอบได้เลยค่ะ ตัวเศษของเราเหลือ 2 กับ 1 จับคูณกัน 2 1 เป็น 2 ส่วนด้วย ตัวส่วนของเราเหลือ 5 กับ 3 จับคูณกัน ทำไมต้องจับคูณกัน เพราะมันเป็นการคูณเศษส่วน ฉะนั้น 5 คูณ 3 ได้ 15 ตอบเศษ 2 ส่วน 15 ทำไมต้องตอบเลย เพราะเศษส่วนตัวนี้เป็นเศษส่วนแท้สามารถตอบได้เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 4 ข้อ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรก็ค่อยสอบถามคุณครูได้อีก ชั่วโมงหน้าเราจะยังอยู่ที่การคูณเศษส่วนนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนเรียนไปเรื่อยๆ นักเรียนจะเกิดความชำนาญและเกิดความเข้าใจได้อย่างดีค่ะ